แต่ว่าดันมาโดน แมวกัดตรงนี้นะดู
โปรดใช้จักรยานในการรับชมด้วย
สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่ลีเป็นหวัดซะด้วยแล้วก็ไปได้ stream เมื่อวานแล้วก็วันนี้พี่ลีจะมาให้ดูเมาส์ที่พี่ลีใช้ปัจจุบันนะครับทุกคนน่าจะจำกันได้นะว่าตอนนั้นพี่ลีได้ซื้อเมาส์ตัวใหม่เมาส์ตัวเก่าพี่ลีมันใช้ไม่ได้ละพี่ลีซื้อก็คือเป็นเมาส์ Logitech G502 พี่ลีซื้อเป็นเงินกีบก็ประมาณ 950,000 กีบ ก็เยอะนะแล้วก็ถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณพันกว่าๆเกือบ 2,000 แล้วก็ตอนนี้พี่ลีจะให้ดูว่าเมาส์พี่ลีน่ะโดนแมวพี่ลีกัด แล้วก็สายขาดเส้นหนึ่งแล้วก็พี่ลีได้มาต่อเอาโอ้พี่ลีตกใจ สายเมาส์พี่ลีมันขาดซื้อก็แพงนะแต่ว่ามันโดนแมวกัดขาดอะไรนี่ก็แบบหูจบเลยพี่ลีน่ะ <laughs> นี่ครับทุกคนเมาส์พี่ลีที่ใช้ปัจจุบันเป็นเมาส์ Logitech G502 ซื้อโคตรแพงเลยทุกคนแต่ว่าดันมาโดน แมวกัดตรงนี้น่ะดู ซื้อโคตรแพงแต่ดันโดนแมวกัด มันขาดเส้นหนึ่งนะแต่ว่าพี่ลีก็ยังพอใช้ได้อยู่ก็ต้องได้ฝืนใช้ไปก่อนวะ เมาส์ก็แบบโคตรแพงดูดิมันมีที่ให้ปรับเลยนะ ปรับน้ำหนักนี่ อันนี้จะเป็นที่ให้ปรับน้ำหนัก ที่ซื้อมามันก็แถมให้เลยนะอันนี้นะ นี่เห็นปะ แล้วก็เราสามารถแกะตรงนี้ได้เมาส์โคตรแพงแต่โดนแมวกัดสายขาดแบบนี้ก็จบเลย <laughs> เกือบใช้ไม่ได้แล้วพี่ลีล่าสุดคีย์บอร์ดก็พังเลยคีย์บอร์ดพี่ลีมีบางปุ่มแล้วที่ใช้ไม่ได้ตอนดู stream พี่ลีก็น่าจะรู้นะว่าพี่ลีถึงกับอยากจะทุบมันเลยนะแต่ก็มาด้านสายเมาส์พี่ลีขาดอีกดู แบบนี้ต้องตามหาแมวแล้วล่ะไปตกมันทีนึง เดี๋ยววะ แมวโง่ นี่ครับทุกคนพี่ลีเจอแมวแล้วว่ะ เอ๊ะมาเนี่ย นี่ครับทุกคนพี่ลีก็จะเอาแมวเนี่ย มาให้มันดูนะว่าเมาส์พี่ลีมันสายขาดไอ้แมวโง่มึงดู ทำเมาส์พี่ลี มึงดู ไม่ได้ละไม่ไหวละไม่ไหวละแบบนี้ต้องสั่งสอน โอ้ไอ้ควายเอ้ย <laughs> โอ้ดูมึงทำดูมึงทำเอากัดกัด โอ้จบเลยเมาส์กู มึงบอกมีเวียกบ่มึงบอกมีเวียกบ่ อะไรอะไร เฮ้ยมันต่อสู้อ่ะโหดูมึงทำดูมึงทำมึงทำเมาส์กูเมาส์กูซื้อโคตรแพงดู โอ้ย โอเคทุกคนเหมือนพี่ลีสั่งสอนมันไปละแต่ว่ามันคงบ่จำหรอกเดี๋ยววันหน้ามันก็คงจะมากัดอันอื่นพี่ลีอีก ใครที่เลี้ยงแมวอยู่บ้านก็ดูไว้นะซื้อของแบบไว้โคตรแพงนะเดี๋ยวมันไม่รู้ว่ามันจะมากัดสายชาร์จมือถือพี่ลีตอนไหนก็ให้ทุกคนเก็บไว้ด้วยพี่ลีน่ะโดนมาละ